ครับสวัสดีเช้าวันใหม่ครับ ก็อยู่ที่เดิมครับหมายเดิมครับเปลี่ยนข่ายลงเรียบร้อยแล้วนะฮะ เอาข่ายใหม่มาลงครับเก็บข่ายเก่าไปนะครับ เช้าวันใหม่ครับนี่ครับ ก็มีปลานิลสวยๆมาโชว์นะครับ มาให้ได้ ทุกท่านได้ดู ติดเยอะเหมือนเดิมครับผม เนี่ย อันนี้ผมเลาะไปครึ่งผืนแล้วนะครับ อันนี้ครึ่งผืนหลังนะฮะ เนี่ยครับบางตัวก็ติดตอนเย็นลอยตายครับเนี่ย น้ำยัง ไม่ค่อยดีนะครับช่วงนี้ครับ ก็มีฟางพวกอะไรยังมีนั่นอยู่ครับ เนี่ย จะลงมาข้างในหน่อยน้ำก็จะสภาพน้ำก็จะดีหน่อยครับปลาติดข่ายไม่ตายนะครับ นี่ครับปลานิลตัวใหญ่ครับข่าย10 เซนครับ นี่ฮะ สวยงามสวยงามครับ10 เซนครับ เน้นว่าเลาะไปแล้วนะครับครึ่งผืนนะครับ เนี่ย นี่ เห็นไหม และที่สำคัญครับวันนี้ครับ เนี่ย ไม่ต่างจากวันแรกเลยครับ นี่ครับเยอะมากครับปลานิลครับ10 เซน นะครับ เด็ดวันนี้ครับ ปลากดนะครับนี่ครับ ปลากดไซส์ใหญ่นะครับเท่าขวดน้ำนะครับ นี่นะฮะ ติดข่าย10 เซนครับ ปลากด วันนี้ก็มีเอาข่ายเล็กมาลงด้วยนะครับเป็นข่าย6 เซนนะครับ ลึกแค่20 ตานะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นปลากด6 เซนนะครับ นี่ครับ ที่ติด6 เซนนะครับ นี่ครับไม่ใส่ถุงมืออีกข้างหนึ่งก็จะจับไม่ถนัดมือนะครับ ก็จะมี ความรู้สึกลื่นๆมือเสียวมือนะฮะ ก็ต้องใส่ถุงมือทั้งสองข้างครับ จะจับถนัดมือนะครับ ก็เป็นสำหรับบางท่านนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่ลงข่ายด้วยกันก็จะไม่ถนัดจะใช้ถุงมือนะครับ ก็ไม่ถนัดนะสำหรับตัวเราก็นี่ครับถุงมือช่วยนี่ได้ครับหักเงี่ยงปลาได้ครับ ไม่ระแวงว่าจะบาดมือครับทิ่มมือเอานะฮะ ปลาก็จะไม่ลื่นครับเพราะปลาพวกนี้จะมีเมือกเยอะครับ ปลากดพวกนี้ครับ ปลาขยงครับเมือกมันจะเยอะครับ พลาดขึ้นมาครับแทงมือได้ครับ ตัวค่อนข้างคับนะครับ6 เซนนะครับ นี่ครับ สวยๆงามๆครับปลากดธรรมชาติครับ ปลากดทุ่งนา เนี่ยครับ ก็ยังมีตะเพียนครับ ตะเพียน6 เซนนะครับ ตะเพียนติดนี่ก็พันม้วนข่ายไปด้วยเลยครับเนี่ย อ้วนหัวหลิมเลยฮะ ตะเพียนครับ เนี่ย น้ำสภาพดีขึ้นมาหน่อยครับ ปลาก็ไม่ตายครับ นี่ครับ ตะเพียนติดหลายตัวนะครับ นี่ครับตะเพียน ก็ไม้ครับ2 ตัวครับตะเพียนครับ นี่ครับ ก็ยังไม่ตายครับแต่จะม้วนครับ ตาม พฤติกรรมของเขาครับดิ้นครับ พาข่ายม้วนไปด้วยครับนี่ครับ